สวัสดีค่ะพบกับไฮโลร่ำรวยเฮงๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเนื้อสเกนนะคะ ขนาดห้าหุ่นครึ่งนะ ตัวนี้ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอแสงจะผ่านนะคะ เดี๋ยวงานเป็นแบบไหนลูกค้าดูงานนะคะ ตัวนี้เล่นได้หน้าสีและหน้าลายนะคะ ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอค่ะ เดี๋ยวมาดูงานกันเลยค่ะ สิบเอ็ดนะคะ เน้นคู่เน้นสิบเอ็ดนะ คู่สองนะคะ คู่ห้านะคะ สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดนะคะ เน้นคู่เน้นสิบเอ็ดนะคะ คู่สองค่ะ คู่สองนะคะ จะออกบ่อยนะคะ ไม่ได้ออกทุกรอบคู่สี่ค่ะ คู่ห้านะคะ งานจะประมาณนี้นะคะ เน้นคู่เน้นสิบเอ็ดเนื้อสเกนดูตางานนะคะ อ่า มีขนาดสี่หุ่นครึ่งห้าหุ่นแล้วก็ห้าครึ่งนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรสั่งได้นะคะ ศูนย์เก้าเจ็ดสองแปดหนึ่งห้าสองแปดหนึ่งนะคะ ไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะสวัสดีค่ะ